อ้อยสี่เดือนโอ้โห ลำใหญ่ลำโตมากนะครับผม ผมให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเม็ดดำๆแล้วก็ขี้ไก่นิดหน่อยนะครับ รองพื้นด้วยขี้อ้นนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับดินครึ่งหนึ่งขี้อ้นครึ่งหนึ่งนะครับผมเลี้ยงตัวอ้นไปด้วยนะครับ นี่ครับด้านในก็มีเยอะนะครับผม ด้านหน้าก็ปลูกไว้ประมาณเดือนกว่านะครับ แถวแรกในเดือนกว่านะครับ ขึ้นโตขนาดนี้แล้วนะครับ แถวสองในประมาณสี่เดือนนะครับ เราจะพาไปดูอ้อยเหลืองสิงคโปร์นะครับผม มีประมาณ มีเยอะอยู่ครับผมปลูกเป็นกอนะครับนี่ครับอ้อยเหลืองนะครับ ตัวนี้ปีหนึ่งนี่จะหอมมากเลยนะครับรสชาติจะหอมหวาน หวานไม่เยอะนะครับ หวานไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับสีมันจะเหลืองนะครับ สีมันจะเหลืองออกออกเหลืองๆมากเลยนะครับยิ่งโตยิ่งเหลืองนะครับ รสชาตินี่ไม่ต้องห่วงนะครับรสชาตินี่หอม หวานไม่เยอะนะครับอันนี้ หวานไม่เยอะนะครับไม่ใช่หวานแหลมเหมือนสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ